ขยับไปดูสถานการณ์ของไทยกัมพูชากันบ้าง เมื่อวานนี้ตั้งแต่ช่วงค่ำต่อเนื่องมาเกือบจะทั้งคืนมีความเคลื่อนไหวจากฟากฝั่งกัมพูชามากทีเดียวนะครับ อย่างเช่นกรณีของสมเด็จฮุนเซนครับที่อ้างว่ามีกลุ่มหัวรุนแรงในไทยขู่ตัดไฟตัดเน็ตทำให้ปัญหาความขัดแย้งเนี่ยรุนแรงมากขึ้นนะครับ จึงมีการตอบโต้ครับโดยการสั่งการให้สถานีโทรทัศน์กัมพูชาทุกช่องหยุดฉายภาพยนตร์ไทย แล้วก็เตรียมที่จะสั่งห้ามนำเข้าสินค้าไทยด้วย แล้วก็ลั่นครับว่าไม่กลัวเรื่องของแรงงานกัมพูชาจะโดนไล่กลับประเทศครับ เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาครับกระทรวงสารสนเทศของกัมพูชาได้ออกแถลงการณ์โดยระบุข้อความว่าให้สถานีโทรทัศน์ของกัมพูชาทุกช่องหยุดออกอากาศภาพยนตร์ไทยทุกประเภทตั้งแต่เมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมา ขณะที่สมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภาของกัมพูชาก็มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุว่าสถานการณ์ระหว่างไทยและกัมพูชารุนแรงขึ้น ทั้งการที่ไทยปิดพรมแดนลดวันพำนักของคนกัมพูชาในไทย มีการขู่ตัดไฟฟ้า มีการขู่ตัดอินเทอร์เน็ต รวมทั้งมีการวางลวดหนามที่จุดผ่านแดนบางแห่ง จึงเสนอรัฐบาลให้สั่งสถานีโทรทัศน์กัมพูชาหยุดออกอากาศภาพยนตร์ไทย แล้วก็เตรียมจะหยุดนำเข้าสินค้าไทยด้วยนะครับ โดยฮุนเซนอ้างบอกว่ามีกลุ่มหัวรุนแรงในไทยเนี่ยพยายามข่มขู่กัมพูชาว่าจะตัดไฟตัดเน็ต ซึ่งยืนยันว่ากัมพูชาไม่ได้ใช้ไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตไทย ช่วงท้ายของโพสต์ฮุนเซนยังบอกว่ากัมพูชาไม่กลัวกรณีไทยจะขับไล่แรงงานกัมพูชากลับประเทศ เพราะเชื่อว่าไม่ได้เป็นปัญหาของกัมพูชาเพียงอย่างเดียว ถ้าหากว่าไทยทำจริงไทยก็จะต้องเดือดร้อนเช่นเดียวกัน เพราะว่าบริษัทของไทยก็จะขาดแคลนแรงงาน ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของไทยด้วย โดยก่อนหน้านี้ครับนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาก็คือฮุนมาเน็ต ได้มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุว่าผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตทั้งหมดในกัมพูชาจะหยุดซื้ออินเทอร์เน็ตจากไทยตั้งแต่เที่ยงคืน โดยอ้างว่าสามารถหาอินเทอร์เน็ตใช้ด้วยตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งไทย ขณะที่รัฐมนตรีกระทรวงเหมืองแร่และพลังงาน ก็ยืนยันว่ากัมพูชาสามารถจัดหาไฟฟ้าได้ด้วยตนเองเช่นกัน หลังจากที่โซเชียลไทยขู่ตัดไฟฟ้าตัดอินเทอร์เน็ตที่ส่งให้กับกัมพูชา ผู้นำกัมพูชายังสั่งการให้ทุกหน่วยของกัมพูชาได้ทบทวน แล้วก็เตรียมมาตรการในการรับมือหากเกิดภัยคุกคามต่อกัมพูชาเพิ่มเติมอีกด้วย ขณะที่เมื่อวานนี้ครับ สำนักข่าวของกัมพูชาได้มีการรายงานขณะที่นายฮุนมาเน็ตเดินทางเยือนฝรั่งเศส เพื่อร่วมประชุมมหาสมุทรแห่งสหประชาชาติ ได้ไปยืนยันกับผู้นำชาติต่างๆถึงจุดยืนของกัมพูชาในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งเส้นแบ่งเขตแดนกับไทย โดยนายเอลมานูเอลมาครงนะครับประธานาธิบดีของฝรั่งเศส ระบุว่าพร้อมที่จะช่วยเหลือคลี่คลายปัญหาด้วยการจัดหาเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องมายืนยันหากจำเป็น โดยนายฮุนมาเน็ตยังย้ำจุดยืน สี่ ข้อนะครับก็คือการยึดมั่นรักษาความสงบมิตรภาพและความร่วมมือที่ดีกับไทยนำข้อพิพาทสามเหลี่ยมมรกตปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาเมือนโต๊ดและปราสาทตาควายเข้าสู่ศาลโลก และร่วมกับไทยรังวัดเส้นแบ่งเขตแดน รวมไปถึงจะร่วมมือกับไทยในการแก้ไขปัญหาผ่านกลไกต่างๆที่มีอยู่ ขณะที่ล่าสุดครับ สหพันธ์มวยกัมพูชาได้มีการร่อนหนังสือถึงสถานีโทรทัศน์ทุกสำนักระบุห้ามไม่ให้มีการชกมวยระหว่างนักชกเขมรกับนักชกไทยโดยเด็ดขาด เริ่มตั้งแต่วันนี้ สิบสาม มิถุนายนเป็นต้นไป ส่วนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีประชุมร่วมกับนายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อวางแผนเร่งด่วนนะฮะเรื่องของการป้องกันการตัดไม้ที่ป่าสงวนตามแนวตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ครับ
เชียร์เต็มแม็กซ์กับโมโนแม็กซ์ทวงแพ็กเกจสุดคุ้มเชียร์กระหึ่มโลกสะใจกว่าครั้งไหนๆ Get ready Get Mono Max มันแน่เร็วๆนี้